ตัวเองมากๆ ช่วงที่เราอยู่ในสังคมแล้ว ท่านก็มีคำสอนเขาเรียกว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับหมู่กับเพื่อนก็ให้ระวังวาจาที่จะออกไป อย่าให้ความรื่นเริงมันเกินขอบเขต เอาให้พอดีพอดี การใช้สื่อ การใช้คำพูด การความคิด บางครั้งบางทีมันอาจจะเลยเกินไปไหม อย่างนั้นเราต้องคิดนะตรงนี้ มันเป็นการพัฒนาจิตของพวกเราให้มีเขาเรียกว่าให้มันมีธรรม ให้มันมี มาให้มีธรรม ธรรมคือความเหมาะงามเหมาะสมกับเหตุกับการได้ เราจะทะเลาะกัน เราจะด่ากัน เราจะคุยกันที่ไหนมันก็ดูดี แต่กิจอย่างนี้ งานอย่างนี้ วัดอยากเห็นนะ อยากเห็นโยมมีความ มีความเป็นไปในลักษณะนี้ ถ้าเราเป็นไปในลักษณะนี้ เหมือนกับว่าเราเป็นหลักให้ศาสนา เราเป็นหลักให้ครอบครัว เราเป็นหลักในการมาทำกิจการร่วมกัน อย่าให้อกุศล อย่าให้อกุศลในความไม่ดี มันแทรกเข้ามาในใจเรา คิดริษยาอะไร คิดจิตริษยาอาฆาตพยาบาท อย่าให้มันมี ให้มันมีแต่ทำเป็นพี่เป็นน้อง เป็นครูบาอาจารย์ ให้คิดกันอย่างนี้ แล้วการทำคุณงามความดีมันจะเป็นพลังไปเรื่อยๆ พวกนี้ถ้าเราไม่สำรวมเป็นแน่นอนเลย จึงบอกว่าอยู่หลายคนระวังความคิด คิดยังไงยังไง ก็ก่อนจะพูดก็ให้สำรวจตรวจตา ให้มีสติระลึกรู้อยู่เสียก่อน พระก็ดีโยมก็ดี ก็ให้พากันสำรวมใจกันนะครับ อีกอย่างหน้าที่ให้เขาเรียกว่าให้มีหน้าที่ด้วยกันทุกคน